สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสาวบ้านนาสู่คู่สู่คน พบพ้อกันในวันที่ 6 พฤศจิกา 67 จ้า พบพ้อกันมื้อนี้มีแนวทางจากคลิปนี้มีแนวทางจากเลข VIP แม่ใบบุญเด้อพี่น้องจ้า งวดว่างหันหลุดคักหลุดแน่พี่น้องจ้า หลุดฮอดเลขแล่นเนาะค่ะ ออก 044 กับ 32 จ้า เอา คลิปนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังคือเก่าละจ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นได้ส่งงานบุญกฐินมาพร้อม อนุโมทนาบุญเด้อ ผู้ใดได้ร่วมบุญนำเพิ่นพร้อมจ้ะ เพราะว่าสาวบ้านนาก็ได้ลงคลิป ลงเงินหมายเลขบัญชีทางวัดเนาะค่ะ ผู้เพิ่นร่วมบุญก็สิอนุโมทนาสาธุบุญเอาจ้ะ เนี่ยค่ะ บุญกฐิน 26 27 ที่ผ่านมาว่างหันเนาะค่ะ นี่เพิ่นส่งรูปมาให้สาวบ้านนากะให้ FC สู่คู่สู่คนอนุโมทนาบุญเอาจ้ะ อนุโมทนาสาธุเอาเด้อค่ะ นี่จ้ะ ยอดกฐินเพิ่นว่าให้จอบเบิ่งนำเด้อค่ะ ยอดกฐิน เพิ่นก็บอกสาวบ้านนามาอยู่จ้ะ นี่ ยอดบุญกฐินเพิ่นว่า 454618 จ้ะ 454618 เด้อค่ะ ยอดบุญกฐินทางวัดเพิ่น ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้าผู้ใดมักกะจัดเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขยอดบุญกฐิน 454618 อู้ เลขงามเลยค่ะ 46 นี่มักเลข 46 นี่แหละพี่น้อง 454618 เนาะจ้ะ เอ้า ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะ ตามต่อจ้า งวดวันที่ 16 พฤศจิกา 67 เด้อค่ะ ทางแม่ใบบุญเพิ่นส่งมาให้แบบนี้เลยจ้า บนนี่เพิ่นให้วิ่งไปที่ 4 เม็ดเดียว โตเดียวโคโลจ้ะ วิ่ง 4 เม็ดเดียว โตเดียวโคโลเด้อค่ะ จับคู่ให้เนาะค่ะ สามตัวเม็ดเดียว 914 914 นี่ตัดเล่นนำเด้อพี่น้องค่ะ ตัดเล่นด้วยจ้า แต่ว่าสาวบ้านนาจะเขียนบ่ตัดให้เด้อค่ะ ก็พิจารณาเบิ่ง 9119 1441 แล้วก็ 9449 ก็จะประมาณนี้ ล่างกะเม็ดเดียวโคโลคือกันพี่น้องค่ะ วิ่งไปที่ 8 เม็ดเดียว 2882 ค่ะ ถือว่าเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นกลับหน้ากลับหลังให้ซื่อๆจ้ะ เอาพี่น้องคะ เดี๋ยวจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เอาสถิติงวดเก่ามาให้เบิ่งพร้อมจ้ะ ประกบคู่กันพร้อมจะได้แคปหน้าจอเนาะค่ะ ตามนี้เลยจ้า เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกา 67 เนาะค่ะ เลข VIP คุณแม่ใบบุญเด่นวิ่งไปเม็ดเดียว 4 พี่น้อง บัก 4 มันสิมาอีกบ่ค่ะ เพราะว่ามันออก 044 เนาะ อาจจะยังเหลืออีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง จับให้เม็ดเดียวคือ 914 อันนี้สาวบ้านนาเขียนตามเนอะ ทางอันคุณแม่ใบบุญเพิ่นเขียนมาแบบนี้เด้อค่ะ แต่ว่าให้ตัดเล่นนำจ้ะ ตัดเล่นนำเด้อพี่น้องค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเล่นภายในนี่แหละค่ะ สามตัวนี่ล่ะ 914 ค่ะ สำหรับสายแล่นก็แล่นไปโลดค่ะ บน 4 ตัวเดียวโคโลพี่น้องจ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่ 8 เด้อค่ะ ล่างเล่น 8 ก็คือวิ่งนั่นละจ้ะ 8 ตัวเดียวโคโล เพิ่นจับคู่ให้เพิ่นกลับพร้อมค่ะ 8228 พี่น้อง 8228 อู้ ไปชนกับเซียนหนองคายเด้ค่ะ 8228 นี่จ้ะ นั่นล่ะค่ะ กะตามนั้นสำหรับผู้มักเนาะ ผู้ใดเนาะค่ะ อยากร่วมบุญ เพราะว่าทางเลข VIP แม่ใบบุญเป็นตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะ สร้างโบสถ์เนาะค่ะ อยู่วัดสว่างอรุณ ตามเบอร์หมายเลขบัญชีที่สาวบ้านนาขึ้นให้เป็นหมายเลขบัญชีทางวัดโดยตรงเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ บ่สามารถขึ้นไว้ได้โดนเนาะค่ะ ตามนี้เลยเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดสายบุญก็อยากร่วมบุญก็บาท 2 บาทซอยกันได้เบิดค่ะ มื้อละบาท 2 บาท เดือนละ 9 บาทก็ได้จ้ะพี่น้อง สะสมแต้มไป มันเป็นบุญใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า เอา เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่ง จะได้แคปหน้าจอ แต่ว่างวดเก่าหลุดเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยจ้ะ แคปหน้าจอจ้า งวดก่อนหลุดฮอดเลขแล่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่งค่ะ ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนาปล่อยมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ทางคุณแม่ใบบุญเพิ่นก็อยากเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ บอกตัวเลข เพิ่นก็ มันเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อพี่น้อง เพิ่นก็พยายามเนาะค่ะ เฮ็ดเพื่อจะบอกบุญเนาะค่ะ บ่มีหยังมาแลกเปลี่ยนก็เอาตัวเลขนี่ล่ะจ้ะ มาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง FC คันว่าโชคว่าหมาน บาท 2 บาทก็ซอยกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะการสร้างโบสถ์ โอ้ พี่น้องบ่แล้วง่ายค่ะ ใช้เงินใช้ทุนหลายค่ะ จะตามนั้นล่ะจ้า เลขบ่หลายหางพี่น้อง เพิ่นให้มาแบบนี้ก็เล่นแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คันถืกก็ถืกหลายๆ ค่ะ คันบ่ถืกก็ถือว่าเสี่ยงดวงเม็ดเดียวตัวเดียวเนาะค่ะ จ้ะ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนก็อย่าลืมเด้อค่ะ ทักทายมาได้ค่ะ คันผู้ใดอยากแบ่งปันเนาะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำเหมือนเดิมแล้วค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้ะ ค่ะ สาวบ้านนาก็เอาภาพบรรยากาศเนาะค่ะ ที่เพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนาเบิ่งเนาะค่ะ ให้ FC อนุโมทนาบุญเอานำบุญกฐินจ้ะ บุญกฐิน 1 ปีมีครั้งเนาะค่ะ ก็เป็นบุญใหญ่จ้ะ ก็ให้อนุโมทนาสาธุเอาเด้อค่ะ สาวบ้านนาก็ได้โอนไปซอยเรื่อยๆ อยู่ค่ะ ทางวัดเนาะค่ะ โอนไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เดือนหนึ่งก็ โอ้ บ่อยครั้งอยู่ค่ะ ถือว่าบ่หลายก็สะสมบุญไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ ถ้า FC สนใจเนาะค่ะ อยากร่วมบุญ ก็หมายเลขบัญชีเนาะค่ะ ในกระดาษที่สาวบ้านนาเขียนตัวเลขให้นั่นล่ะค่ะ ก็บ่สามารถโชว์นานได้ แต่ว่าก็เขียนใส่ให้ชัดเจนอยู่เด้อค่ะ ทางวัดโดยตรงเนาะค่ะ ก็อนุโมทนานำนะคะ ถ้า FC ผู้ใดได้ซอยกันบาท 2 บาท ก็อนุโมทนาบุญนำสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับคุณแม่ใบบุญเพิ่นมักเฮ็ดบุญพี่น้อง ก็บ่แน่ล่ะค่ะ บุญจะอาจจะสัมพันธ์เนาะค่ะ เพิ่นบอกเลขตัวใดก็อาจจะโชคกะหมานก็ได้ ถือว่าเลขเพิ่นบ่หลาย คัน FC แฟนช่องมักกะฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งเนาะค่ะ ทิ้งไว้คนละใบสองใบค่ะ 8228 นี่ ถ้ามักชุดนี้ก็จัดโลด เพราะว่ามันตรงกับเลขเซียนหนองคายเลขล่างเนาะค่ะ ก็ถือว่าตรงกันเด้ค่ะ เลขล่างเพิ่นให้วิ่ง 8 ตัวเดียว เพิ่นจับใส่ 2882 ไปตรงกับเลขเซียนหนองคาย เอาอีหยังกะบ่แน่นอนพี่น้องจ้า กะเป็นแนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ ที่น้อยโตมากเลยค่ะ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว จะเลข VIP จากคุณแม่ใบบุญ มักกะจัดเด้อค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่านจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ ผู้ใดมีความฝันเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ กะอย่าลืมเด้อค่ะ ทักทายเนาะค่ะ มาเว้า มาฝาก มาต้อนเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับชมรมคนรักตัวเลขค่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวย เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ จับเงินล้านเงินแสนสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ